สวัสดีพี่น้อง ขาก็ยังเจ็บอยู่จ้ะ ข้างขวามันเป็นหนักเนาะ มันก็บ่หาย แต่มันก็ดีขึ้นอยู่ แม่น้อยเคลียร์บ้านค่ะ เดี๋ยวจะเอาขยะออกไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะไปบ้านเจ๊เอื้อย ไปเก็บเสื้อผ้า พร้อมที่จะเดินทางไปทำภารกิจกับครอบครัวที่ศรีสะเกษค่ะ เออ แม่น้อยก็สิตากซุมนี้ไว้นี่ละจ้ะ อันนี้ก็ มาดหลายเติบ มื้อคืนแม่น้อยตากไว้เนาะ อันนี้ไหลบัวค่ะ ล้าง ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว มันจะดำ แต่ว่าเวลามันแห้งแล้วมันจะดำ แต่เวลาเราไปลวกแล้วมันก็จะฟื้นขึ้นมาเนาะ แม่น้อยเอาไว้ถ้าไปตำป่นตำแจ่วนะคะ อันนี้ก็สิเป็นยอดบักพร้าว เทิงนี้ก็จะเป็นยอดบักพร้าว ยอดบักพร้าว อะไรจะเป็นขมิ้นค่ะ ส่วนข้างล่างสิเป็น เอ่อ ผักกันจอง รองเท้าก็ล้างเก็บเรียบร้อยนะคะ อ้าว ร่วง <coughs> เมื่อคืนนี่ล้างพื้นไปหน่อยนึง ล้างมันก็ฝุ่นเข้ามาอีกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขยะไปทิ้งหลังบ้านอยู่เรียบร้อยแล้ว ในบ้านก็ล้างถ้วยล้างจานคว่ำไว้แล้วค่ะ เหลือแก้วน้ำใบหนึ่งไว้กินน้ำตรงนี้ อันนี้ขยะเดี๋ยวเก็บรวบไป รอข้าว ข้าว ข้าวเหลือแม่น้อยสิเอาเข้าตู้เย็นเนี่ย เข้าได้แล้ว มื้อตอนนั้นมันร้อนอยู่ ตอนแม่น้อยอุ่นแล้วก็ตักใส่ถุงไว้เนาะ หม้อมือก็เปิดไว้มันจะได้บ่อับ ตอนเราหุงข้าวเราเพิ่งเอาข้าวออก นี่ค่ะ ข้าว เพราะว่าเดี๋ยวแม่น้อยกลับมา เพื่อหิวเพื่ออยากนะคะ เก็บไว้แล้วเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็คือของที่แม่น้อยจะเอาไปเนาะ เอากลับสวีเดนน้ำพริก ข้างล่างก็จะเป็นบักม่วงเจ๊เอื้อยค่ะ เอามาฝากไว้ มันเป็นบักม่วงที่เฮ็ดมือนะคะ อ้าว เปิดได้ปิดบ่ได้ มันเป็นหยังล่ะคือติด มันติดอะไร มันไม่มีอะไรให้ติดนะ อย่ามาติดนะ ส่วนอันนี้เป็นเปี๊ยะ <coughs> แม่น้อยจะเอากลับสวีเดนไปพ่อใหญ่ค่ะ ขนมเปี๊ยะ แล้วก็มะม่วงด้วยเป็นบางถุงนะ ไม่ได้เอาไปหมด จะเอาไปจักสองถุงก็พอ โอ้ย แป๊บหนึ่งพี่น้อง ใส่สองมือ <laughs> วันนั้นซื้อผงชูรสมาว่าสิเฮ็ดกับข้าว ผัดผงชูรสเฮามีอยู่นะคะ นี่ เก็บรวมไว้จังซี่อย่าลืม น้ำปลา เครื่องปรุงมีค่ะ เก็บเมียน อันนี้ก็พริกเกลือ อันนี้ก็เขาแถมมาจากจากข้าวปุ้นนั่น ข้าวปุ้น โอ้ย ข้าวปุ้นเรนู เนาะ ให้มีติดเฮือนไว้ ถึงแม้นเฮาบ่อยู่ก็บ่ให้ขอบของของอยู่ของกินหมดจากเฮือนจากซ่านเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า แม่แม่แม่น้อยสิสอนเสมอเนาะ อันนี้ก็เป็นตัว ประคบแม่น้อยสิเอาไปประคบก่อน อันนี้ก็เหล้าประโมทเหลือไว้ก็ของกินเพิ่นแม่น้อยสิไว้นี่แหละเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นก็ต้องมาอีกแล้วแม่น้อยยังบ่ได้กลับนะ กลับมาจากภารกิจครอบครัวเพิ่นก็สิแล่นสแลนมานี่แหละแต่ว่าก็สิบ่กางที่นอนเด้อบาด ส่วนหมวดหมวดนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จทำความสะอาดแล้วค่ะ เก็บเข้าที่เข้าทางเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็คือของสิเอากลับไปโกดัง น้ำพริกของปลาหมด <coughs> มันลืมไว้ <coughs> แล้วก็กระป๋องใส่น้ำพริก เจ๊เอื้อยเวลาเพิ่นไปใส่เพิ่นสิห่อน้ำพริกกระป๋องกระแป้งก็เอาไปไว้เพิ่นเพราะว่ามันอันนี้แม่น้อยแกะออกจาก แพ็คใส่ถุงแล้วเนาะส่วนกระเป๋าก็แพ็คแล้วค่ะก็มีเท่านี้เตรียมเงินไว้ค่าแท็กซี่ <coughs> แล้วก็กุญแจบ้าน <coughs> ส่วนเอกสารสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไป นี่ค่ะ เดี๋ยว ก่อนสิไป แม่น้อยสิเอาผ้า <coughs> เอาผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มไปซักนะคะ แล้วก็สิตากไว้หลังบ้าน เพราะว่าแม่น้อยนอนแล้วเหงื่อมันหลายตอนแม่น้อยอัน วังสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะตอนนี้ที่บ้านนี่ไปบ้านนี่เฮ็ดหยังก็คือว่าชาร์จแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่จะหมดสเปรย์นี่จะบ่เอาไปจะเอาไว้นี่เพราะว่า เวลากลับมาปวดขาจะได้ฉีด เพราะว่าแม่น้อยซื้อไว้เยอะอยู่ที่โกดังเจ๊เอื้อยก็มีนะคะ ซื้อไว้แล้วก็ได้สิกลับเอามาไว้เวลามารอบหน้ารอบหยังก็สิได้ใช้เนาะ ส่วนยาก็ อันนี้กินไปแล้วเมื่อเช้ายาเบาหวานกับ เอ่อ ยาแก้ปวดขา ก็พร้อมที่จะเก็บได้แล้วอันนี้อันนี้ก็กินแล้วค่ะยาละลายริ่มเลือด เว้าแล้วต้องเฮ็ดมันสิลืมสมองซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ ต้องมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยว แม่น้อยเปิด ส่วนของยาก่อนยาจะอยู่ในกระเป๋าหน้า เวลากินมันสิหยิบง่าย เวลาจะกินเวลาฉุกเฉินมันหยิบง่ายเนาะขอเวลารีดรูดกระเป๋าหน่อยนึงนะ เรียบร้อยเวลาไปก็ใส่นาฬิกาปุ๊บ ขวดถุงเงินปั๊บ กุญแจสะพายกระเป๋า อันนี้ก็ของคุณประโมท เพิ่นลืม มื้อนั้นแบ่งให้น้องบอกว่าเอาไปให้น้องมึงน้ำแบ่งให้น้องมึงแต่ละคนแล้วแบ่งถุงแล้วเรียบร้อย ครับครับว่าซั่นครับแบบบ่หลวมพี่น้องเอ้ยกูก็แห้งเจ็บขามึงก็ให้กูมาหิ้วของกลับไปให้มึงเนาะ แม่น้อยก็สิใส่รองเท้าคู่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยซักกลับมาจากธุระศรีสะเกษก่อน ค่อยซักแล้วก็ใส่ขึ้นเครื่องซื้อสองคู่ค่ะ เป็นที่เป็นที่สรุป มันบ่ได้เป็นที่ ตีบ่ได้เป็นที่รองเท้า มันเป็นที่เฮาตีนเฮานั่น อ่ะนี่ใส่ อันนี้ อันนี้ใส่ก่อนไป อันนี้ เก็บไว้ ใส่มือหลัง โอเค พร้อม เดี๋ยวแม่น้อยขอนอน เอาขา พักหน่อยนึงก่อนแล้วสิไปอาบน้ำเพราะว่าเสื้อผ้าก็เตรียมไว้แล้วค่ะนะสิใส่ชุดนั้นกลับบ่ได้แวะใส่เนาะ ก็สิใส่ชุด แซกยาว เดี๋ยวให้ เอิ้นแกร็บมารับนะคะ ใส่แซกยาวก็กลับ โกดังเลยนะคะ ยังบ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกเพราะว่าปวดขาตอนนี้ จะไม่แวะเวียนว่ายหลายทางเนาะ